โอ้ หรอยแล้วแม่ แม่นะครับนะ โอ้ หรอยแล้ว โอ้ ตัวแรก ตัวแรกก็มาเสร็จแล้วครับ นะ ตัวแรกก็มาแล้วนะ นะ โอ้โห เอ้ย
ขาด
ขาดเลยครับ โดนแล้วครับนะ ไม่ใช่ครับ มาแล้วครับนะ โอ้ย มาแล้วครับนะ ตัวแรก เอ้ย สุดยอด โอ้ย เสียดครับ เสียด เสียดมาแล้วครับ ปลาเข็มของหนู ปลาเข็มของหนู แรงดีต้องคือเสียด เสียดมาแล้วนะแก้วตาจ๋า เออ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ โอ้ย มาแล้ว โอ้ย ยังมีแรงนะครับ มาก่อนตัวเล็ก โอ้ย อย่าเพิ่งไปดิ อย่าเพิ่งไปลูก มา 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 จับหางดีอะ จับหางไหม จับ ยกขึ้นเลย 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 เออ เออ เรียบร้อยตัวแรก ว้าว จัดอีกแล้วครับนะ ไปเรื่อยๆ โอ้ย โอ้ย ไม่ต้องลงเลยครับนะ ตัวนี้ สวยๆ